อืม
พูดมือสิออกกุน
โอ
โอ้
้
มือสิออกเขามาขายเนาะเขาก็มาให้เบิ่งพร้อม
โอ้
เจ้าน้ำข่อยบ่27กับ21
เออ
เออ
โอ
บ่ขอแต่ 27อย่างเดียว
้
เออ ครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมสวัสดีปีใหม่ครับ FC ครับ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ FC ครับผม ตามแนวทางของ แม่ยามดีครับ FC ครับผม ก่อนที่เข้าไปชมคลิปของคุณแม่ยามดี FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทางช่องเป็นสื่อกลางครับ เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผม มักกะจัดขัดกระพานเนาะครับเนาะคันมักคันชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ FC ใหม่ที่เข้ามาเนาะครับเนาะครับผมเอาหวัดดีแม่ครับผม
ออกมาอยู่
เอาครับผม
หวัดดีปีใหม่ครับคุณแม่ยามครับผม
เอาสวัสดีครับผม
ปีใหม่เขาใส่ปีใหม่ดูมันสิได้อีกบ่สุยหน้าสุยหลังอยู่
อ่า
อ่า
สวยหน่อยสวยลังแถวะที
บ่
มันเป็น
ได้ฝันแปลบ่ได้เป็นบ่แม่
ฝันว่างูตัวนั้นตัวข่อยว่าฝันตัดออกเป็นสองท่อนน่ะ
อ่า ตาย แบ่งกันนะเต้
แบ่งกันน่ะ
โอ้
โอ้ย
หนึ่งสองสองหนึ่งแล้วก็แล้วเต้
ตีก็บ่เป็นเนาะสนุก มันว่าตีบ่เป็นว่าเลย
เออ โอ้
มันสองกับสองอยู่แล้วเนาะ
อื
บัด
ม
งูตัวนึงบัด
เออ
อืม
มันสิมาฝันแต่สีมันตีว่าเป็นยังวะ
อื
มันบ่แม่นโตมัน
มเอาพี่น้องมาตามตัวเลขแนวทางของแม่ยามเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอาแม่ ที่ได้ยินข่าวว่าจะเลยก็แสนสองแสน จังไดก็ว่า
โอ้ยเขาถือบักมาขายเลขคุณล่ะ
ฮะ ที่
เออ
เพิ่นได้
มันมาขายมันมาเอามาให้โย
ฮะ
อืม
27กับ21
เออ
27 21
เออว่าหันข่อยบ่มักข่อยเอาเนื้อคืนก็27
โอ้บัดอันเล็กเขากับความฝันเจ้าของอยู่อันสองหนึ่งก็บ่เอา
บ่
โอ
มักจะ 27
เพราะว่ามันอ้อกแล้ว
โอ้
โอ้
เดี๋ยวมันช่วยยังวะ
เออ
มันมีหมองมาบ่แม่
เออ เออ
โอ้ยเขาเจ้าเขาจุดธูปจุดยังล่ะ
โอ้เลขนี่มีที่มาอันบ่แม่
เออ
เออเขา
อืม
พูดมือสิออกกุน
โอ
โอ้
้
มือสิออกเขามาขายเนาะเขาก็มาให้เบิ่งพร้อม
โอ้
เอาเขามาท้าทายเลยเอาบ่นี่ติ
เอาว่าสันเจ้าน้ำข่อยว่า27กับ21
เออ
เออ
โอ
บ่ขอแต่ 27อย่างเดียว
้
เออ
ออกมาซะ 21
ได้ที่ว่าได้หลายงวดแล้วติแม่
เขาได้หลายงวดแล้ว
โอ้
ป๊าดงวดละเป็นแสนสองแสนเลย
โอ้ลังเทียเขาได้ 4-5 แสนซุ่มเขาขายพร้อมเนาะ
อืม โอ
เพราะว่ามันตัว
เจ้ามือ
้
เดียว
เจ้ามือเขาก็บ่ได้เท่าละหลายตัวที่เท่าละสองตัว
อืมอืม โอ้ อืม
อ่า
หมด เลยหมด61ก็บ่แม่นบ่
เออ
โอ้นึงก็ถือ
เขาก็มาบอกอยู่
ติ
เออ
เขาก็บ่เอาอีกละ
เออบ่มักเอา
ที่ใด
เลขฝันกับของติ
ที่ใดก็ที่นั่นนี่ว่าเขาบอกบ่เอาน้ำ
อืม
เขามาบอกซุมื้อซุงวดพร้อม
เขา เขามาขายพร้อม
<laughs> เออเขาเอามาแจกพร้อมอ่า
อืม เออเทิงแจกเทิง
อ่า อ่า
ขาย
เอามาแจกพร้อม
อืม อืม
มาบอกพร้อม
เครื่องขาย
เออ
น่ะ นั่งว่า
อืม
ว่าหัน21กับ27กับเขาเข้าฝันกับขวางกับมัก27จ้าตี
มาสองเกียรไปแล้วหลายเขาก็ไปทั้งไปซื้ออำเภอทั้งบลอตเตอรี่ทั้ง
เออ
บักงูสองพันนี่ตี
เออ เริ่มฮอนปักงูสองพัน
เออ <laughs>
ตีแต่7227 จนแล้ว
เออ
เออ
โอ้เสียดาย
โอ
อืม
นี่ยัง้วะ
อืม
งูสองพัน
ตัดออกเป็น
เออ
เออ
สองเก้า
เออ
เออปาดโท
บ่ว่ามันสิเป็น21เนาะ
ก็ฝันเห็นว่างูตัวบักใหญ่ซื้อเอียดเลียดอยู่เนาะ
ตายคอรอตี
อืม บัดเมื่อหลังก็มาฝันว่าเห็นงูมาตัดสองท่อนแบ่งกันอีก
อ่า
เป็นงูสิงบัดนี้
เออโอ้
เออ
เอ้าป่าเจ้าของเก่า
เออ
บอกว่ามักเลขตัวเก่านี่
โอ
เออ้
เที่ยได้กับเที่ยนั้น
เออ
อืม
เขามา
เอาบาดนี้งวดนี้ฝันจังไหนแม่
ว่างั้นข่อยคือจังบ่ทันฝัน
หืม
แต่ว่าเขาได้เลขห้าแล้ว
ฮะ
อะไรนี่
มีที่มาบ่แม่
เลขนี้ที่มาเขาเอา
ว้าย
มาให้อีกแล้วงวดนี้ก็ได้
เออเขามาให้อีกแล้ว
ถึก ถึกสูงวดที่กันบ่
มาแล้วสี่งวดแล้วว่าสัตว์
ว้าย
โอ้ มองนี่ถือสีงวดแล้ว
เอาเงี้ยจังไงแม่
ยับเข้าไปใกล้ๆ <laughs>
เข้ามาสี่งวดติดแล้วพี่น้อง
เออ
ฮะ ไม่ยังอ่ะ
ห้าอิหยัง
582
582อัน 382นี่แม่ไทย
โอ้
6โอ้2 269
269 582กับ269โอ้ เลขมีที่มา
เขามาให้ อีกแล้วงวดนี้ก็ได้ว่าหันว่าแม่นเขาว่าให้ที่อ่ะ สามเขาได้มา336ก็จะ
เออ
แต่บางมันขายแล้วไป
เออ
เออ
ขายเขาเมื่อนั้นเขาเอามามันสองฟอง
เออ
อีซื้อเก่าซื้อบ่กลับอีกละมาเอา36ซื้อ
โอ้เอ้าอันนี้แม่หยังแม่นี่ที่หลายตัวอิหยัง
อืม
34สัตว์
แม่นแม่นเบิดแม่นบ่นี่
มันคนละเออแต่ว่าตอนนี้ตัวเดียวกันเยอะ
แต่ว่าตัวนี้ตัวตรงกัน
เออ เขียนให้สองคนนะเพิ่นเขียนให้ว่าสัตว์ผู้หนึ่งได้ตัวนี้ผู้หนึ่งได้ตัวนี้
582ตรงกัน
แน่มาอีกแล้ว
อืม มาแล้วลอตเตอรี่ก็ได้
โอ้บ่ละแม่ละ มาสองคน ต่างคนต่างแม่นมาแต่ว่ามาตรงกัน
เออ
อันนี้เพิ่นก็เขียนให้
เออผู้นี้ได้34ตัว
สองตัว
เออ
อันนี้ผู้นี้ได้
ผู้นี้ได้
อันนี้แม่นบ่นี่แม่
เออแม่น2269กับ29ว่าสัตว์
โอ
ส้อง
มันสองคนเนี่ย
สองคน
โอ้อัน58อัน382นี่ก็แม่น
เออ
คนละเจ้า
คนละเจ้าคนเขียนให้คนละคนเนาะค่ะ
โอ้แต่ว่ามันมาตรงกัน
เออไปนับกัน
582 มันตรงกัน
อืม
582มัน
โอ้หาบ่สามติ
เอ อหาตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกันที่582กับ34นี่
เออตัวเดียวกันครับตัวนี้
อืมตัวเดียวกันบังเอิญตรงกัน
อืม เออ
มันตรงกัน มัน ไปนับกันนะคนเขียนให้ว่าสัตว์
อืม
อ๋อ
อย่างนี้เขาว่า
ผู้หนึ่งเขียนให้582กับ34 ผู้หนึ่งเขียนให้582กับ269กับ92
อืม
นี่ละ
ผู้ไปที่สองได้หลายกว่า
เออ
แต่ดวงไฟดวงมันเนาะอันนี้ก็ได้
เออแม่นแม่นแม่น
แต่ว่าตรงกันสามตัวเลยคือ 582
เออ ลองมึงดู
ตัววงไว้เพิ่นวงให้ 58ติแม่
บ้านฝันแต่ฝัน นี่ไงเขาเพิ่งนี่ไง
เออ
คือว่าแม่นว่าเขาเฮ็ดจังซี่เด้
อืม
รับเอาตัว
ที่เนี่ยมี582มี269แล้วก็เลขสองตัวที่เขาเจ้าให้มานี่ก็คือ 92กับ 34ต้อง
บอกเขา บอกเขา
เอ้า
เขียนจังซี่เด้
เอา34ติโอ้ลืมบ่นี่
เออ
บ่ได้เขียน34 แม่
เลขสามตัวมีสองชุด
เออ
ป้าว่าฝันกับฝันว่าโทรศัพท์เสียแล้วก็ไปซื้อใบลอตเตอรี่ไว้อยู่
แล้วก็เลขสองตัวมีสองชุดเลย
เออข่อยคือเขียนหลายแท้
นี่จะเขียนหลาย582มันตัวเดียวกัน
เออ
แม่นนะ
แล้วก็
ข่อยมาเขียน 52อีกไหม
เอาแต่สิตัดก็ตัดแล้วต้นนั้น
269
92 62 ข่อยยังเขียนอีกอยู่
ตัดเอา
ว้า
โอ
<laughs> มันหลายคน
้
แล้วก็
เออ
92แล้วก็ 34เลขมีหมองมาพี่น้อง
34เอา
เนาะ
เขาเอา
เอา
หมดก่อนเขาก็ บอกกับบ่ได้คือเขา
เอามันเขียนแล้วลงไปเลย
ก็มาบอกตลอดนี่ละติแม่
บอกอยู่แต่ว่าคอยบ่มา
แต่
เขา
อืม
อันวงกลมนี่เพิ่นวงให้บ่แม่
มาขาย อันซุ่มเขียนนี่ล่ะ
เอาซุ่มเขียนวงให้เลย
เขียนเอา <laughs> เออ
อ่า
อืม เอาวง ตัวนี้แหละไป
เอานี่ไงเขียนตามนี่ตัว
โอ้
เออเปิด
แล้วแต่ติดตัดว่าตัดแล้ว
เออ
แล้วแต่สิเฮ็ดจังได
อืม
คือให้มาแล้ว
อืม
อ่า
เอาเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ FC ครับผม
มัก มักกะจัดขัดกะผ่าน
อืม มักเอา เอา
ถือมาสูงวดบ่ติแม่
ถือมันละ
โอ้
ว่าเอาน้ำเขาซื้อๆกันยังไม่ยังข่อยบ่มัก
บ่มักติ เออ
บ่มักเบาเลยที่เด้
แต่ว่าส่วนตัวแม่บ่ทันได้ฝันแม่นบ่
ฝันว่าแต่โทรศัพท์เสียอีกงวด
ว้าย มันเบอร์หยังล่ะแม่
ฝันได้ขึ้นอยู่งวดงวดก้อนบ่ได้443
หึ
เออ
มาละ
เบอร์หยัง
443มาถ่ายมัน
443
เอ้า นี่ก็มีตัวนี่
เออ34
นี่ดิ
ตัวแล้วว่าเขาว่า
เออ
ซื้อแล้วใบลอตเตอรี่นะค่อย
โอ้ยอยู่ในนี่มีนี่แม่
เออ
โอ้
โอ้แม่ฝันว่า443โอ้
ใบลอตอันนี้ค่อยนี่ เมื่อก่อนมันออกเขาไปซื้อใบลอตเตอรี่มันออกอย่าง 6 6 8 4 3บอก
เออ เออ843
เออคนไปซื้อ443มันนั่นก็ได้
เออ
โอ้โอ
อย่างนี้ คนฝัน
้
บ่ตัดซ้ำ
ตาไต5,000
โอ
โอ้
งวด้ที่สาม
เอา งวดนี้เสียอีกแล้วติแม่
อืม
งวดนึงบาทนี้เสียอีกแล้วฝัน
อืม อืม อืม
ฝันน้องเสีย
เสียแล้วได้ขึ้น
เออ
แต่ว่าเสียแล้วได้ขึ้นงวดนี้
เอามันก็มีอยู่นี่
งวดนั้นบ่ได้ขึ้นฝันว่าแต่ว่าได้อยู่หาตัวอันเลขกัน
เออ โอ
ธรรมดานะ
้
ไปเอาใบลอตเตอรี่ไว้
อ่า
อืม
บ่ถูกทั้ง
โอ้มาฝันโทรศัพท์เสียอีกแล้ว
อืม
เท่านั้นแหละฝันหัวว่าได้ฝันหลายคือผู้เดียว
อืมแต่มี
โอ้มันก็ตรง
ผู้เดียวมันฝันหลาย
เออตรงกันกับ34นี่
กันตัวนี่
มีอยู่นี่
เอา 3443นี่
เออ
ไปเอาใบลอตเตอรี่ไว้ใบ
ฮะ
ว่านเนี่ยก็ซื้อใบลอตเตอรี่แล้ว
ซื้อลอตเตอรี่แล้ว
นวลไว้แล้ว
เออ เอาอัน
ฮะ
เดี๋ยว582ให้ไว้นี่นะ
เออ
จักใบนะ
เอาหา82หาไว้เด้อนี่เด้อ
เออ
อ่า
เอา
ซื้อน้ำ
สั่งแล้ว582
อืม
เดี๋ยวไปลองมันเนาะ อันนี้ของเจ้าของก็ซื้อละละอัน43 34
อืม
หมายเลขโทรศัพท์ตีแม่
อัน เออ
อืม
มันก็ตรงกับเพิ่นให้มานี่นะแม่
มันคือจังไล่ตายมันแท้เรามันสิมาตัวเก่าอีกแห้งบ่มากจริงสะดวก
เออ เออ43ก็ได้
เออ43
อืมครับผม
ว่ามันออกแล้วเนี่ย
อืม
มันก็มีเลขที่เพิ่นให้มาพร้อมเนาะ
เออ ไม่เหล็กเพิ่นเห็นไหม มาหลายงวดแล้วแต่ว่า
อืมอืม
ถืองวดละจักแสนกว่าแม่
เขา ว่า400,000เขาบอกอีกแก้ว
โอ
เขาโอนมาทำบุญเนาะเพิ่นเท่าไหร่20,000
้ โอ
สา
้
ธุ
ถือ400,000 500,000พุ่นน่ะ ทุกงวดเด้อเขาเจ้าได้
งวดเมื่อเขาก็ถือก็
อืม
อืมถือก็21เนาะ
อืม
แม่นบ่
โอ้เลขมาจากพุ่นติ
36
3663 น่ะ
36 ก็ถือ
เขาได้36
นี่
ซุ่ม บักขายเลขมันได้21
เออ
เขามาบอกทั้งสองหมอง
อืม
เออทั้งสาม
ข่อยบ่เอาจักหมองก็ยังไม่รู้
โอ
ทั้ง 36ทั้ง21
้ อืม
ป้าทูอ้าวพี่น้องเอ้ยเลขดังส้นเลขดังนี่บาท
เออ
เออ
นี่มีที่มา
อืม
อ่า
วางหัน
สอง
ตาม
บ่านี่จังบันไดมันเขา
อืม
เออ
สองหมอง สองหมองคือกัน
เออ
เอออันนี้บักนี่บ่ทันได้จุดธูปดอกบักมาขายเลขนี่
อ่า
โอ
เดียว
อืม
้ครับผม
นี่แต่หมองนี่
อืม
อันนี้ก็มาส่วนกันที่กันนี่ เรามาให้แล้วตัดให้ความเรียบร้อย
ครับผม เออ
อ่า มักก็เอา
ตัดคือข่อยแล้วเราเที่ยวเขาซื้อเลยบ่ตัด
โอ้
ซื้อหน้าซื้อหลัง
อ่า
อืม
เลขตัวเก่าก็บ่เอาเพื่อน
เออเลขตัวเก่าก็แฮงบ่มักคักบัด
เออ
อืม
ผู้ใดบ่มักตัวเก่าเนี่ยอย่าลืมนะครับเด้อตัวเก่ามาดู
อืม
นี่เราก็ย่านมันมาบอก43
คือหยังไงเด้
34อีกบ่
เออ
ว่าซั่นดอกไป
เว้นงวดเดียวสองงวดมาเลย อืมตัวเก่านี่แหละนะครับเนาะ
เอา
แต่มันบ่ไปทางไหนแหม
อื
เออ
วนตายเลยหั่นล่ะ
ม ตามนั้นแหละพี่น้องเนาะ
ครับผมนะ
ฝากตอน FC ครับผมเนาะมักกะจัดจัดกะพานได้พี่น้องเด้อ เนาะเลขมีหมอกมากครับผมเนาะ
ครับ อืมครับผมนะโศกๆมันๆนำนำด้วยใส่ปีใหม่เด้อครับเด้อ FC ครับผม
มืออันนั้น